บุกหมาล่าในเซเว่นเจ้าไหนอร่อยสุด เจ้าแรกเป็นของซันสุหมึกกรุบ อันนี้ ยี่สิบห้า บาท หก ซอง อาหลิวเป็นซองประมาณเท่านี้ ยี่สิบ บาท
ไข่เสี่ยวไฉเก้าบาท
ชื่ออ่านยากมาก มาชิม
เมื่อกบก่อนเลย
นี่ นี่ตัวเส้นของหมึกกรุบจะประมาณนี้ โต๊ะแซ่บอืม
ไม่เผ็ดมากนะ
ความกรุบกำลังดี
เค็มๆหอมหม่าล่า
ให้อยู่ที่ แปดจุดห้าหกเจ็ด
โอเค
ต่อที่อาหลิวว้าว
อันนี้เนี่ยเหมือนจะหนาขึ้นนิดหน่อย
กูทำโต๊ะแซ่บอีกแล้วอ่ะ
อือหือ
อืมอันนี้มันมีกลิ่นหอมบางอย่างเนาะ อันนี้เผ็ดน้อยกว่า ชาลิ้นน้อยกว่า
แล้วก็เค็มน้อยกว่านิดนึงด้วย
ไม่เร็วนะ
อืม
อันนี้เอาไป เจ็ดจุดเจ็ดแปดสี่
อืม
สุดท้าย
ไข่เสี่ยวไฉ
สรุปใครอะไก่เจียวใจ
หน้าตาคล้ายๆกันมากเลย อันนี้มาแนวเล็กสั้นนิดหน่อย
ผอมเพรียว
อืม
อันนี้ไม่ชาลิ้นเลย อันนี้ชาลิ้นน้อยมากเลย เผ็ดน้อย ชาลิ้นน้อย มันแต่หอม
อืม
อืม
อันนี้ขอให้ เจ็ดจุดหกหกแปด ส่วนตัวรู้สึกว่าเมื่อกบรสชาติกำลังดีกลมกล่อมที่สุด
แล้วทุกคนชอบบุกยี่ห้อไหน คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา